One two three สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมาทำอะไรกันคะนานา
โอ้
อบควบ
หมดแน่น
เก่งมากค่ะ วันนี้เราจะมาขยายพันธุ์อโกลนีมาโดยการอบควบแน่นนะครับ เราก็จะนำไม้ใส่ไว้ในระบบปิดอย่างนี้นะครับ ก็คือถุงพลาสติกครับ พอเขาอยู่ในถุงพลาสติก เขาก็จะคายน้ำพอไม้เขาคายน้ำถึงจุดจุดหนึ่งความชื้นสัมผัสเขาสูงนะนาเขาก็จะ คายน้ำน้อยลงนะครับทำให้เขาไม่ทิ้งใบครับ พอเขาไม่ทิ้งใบเขาก็จะมีใบในการสังเคราะห์แสง แล้วก็จะทำให้เพิ่มโอกาสใน ให้รากเขางอก สูงขึ้นนะครับผม นานาเข้าใจไหมคะ
ไม่เข้าใจค่ะ
โอเคงั้นเราไปมั่วกันค่ะ วันนี้เราจะมาขยายพันธุ์อโกลนีมาครับหรือว่าแก้วกาญจนาครับเป็นไม้ประดับไม้มงคลนะครับอันนี้ผมมี4ต้นนะครับ2ต้นเป็นอัญมณีแดงครับก็จะเห็นว่า ใบเขาจะเป็นขอบสีเขียวครับแล้วก็จะมีสีแดง ข้างในใบนะครับ2ต้นครับ แล้วก็ อีกต้นหนึ่งเป็นแสงจันทราครับใบสีขาวสวยงามนะครับแล้วก็ขอบเขาก็จะเป็นสีเขียวครับ แล้วอีกต้นหนึ่งเป็นแสงเงินแสงทองนะครับ ใบก็จะเป็นสีเขียวขอบสีแดงครับ เวลาเราตัดเราก็ตัด เลือกกิ่งให้ได้ประมาณ 2-3 ใบนะครับถ้ามียอดด้วยก็จะดีนะครับแล้วก็ตัดเฉียงใหม่ครับ ให้มีรากมา สักนิดนึงก็ได้ครับ หลังจากตัดเสร็จนะครับเราก็ใช้ปูนแดงครับ ปูนแดงก็จะมีฤทธิ์เป็นด่างนะครับทำให้ยับยั้ง การเติบโตของเชื้อราครับ แล้วก็ทาที่บาดแผลเขา จากนั้นก็รอให้เขาแห้งครับผม เดี๋ยวเราจะมาทำกระถาง ใสนะครับจะได้มองเห็นรากเขาง่ายครับจากแก้วกาแฟครับ เรียบร้อยครับเจาะรู3รูครับ ผมก็จะเตรียมวัสดุปลูกนะครับก็จะเป็น กาบมะพร้าวสับนะครับทั้งสับหยาบและสับละเอียดนะครับผมแช่น้ำไว้1คืนนะครับ แล้วก็เป็น เพอร์ไลท์ครับ แล้วก็ ดินภูเขาไฟนะครับมาผสมรวมกันนะครับ คลุกรวมกันเสร็จแล้วครับแล้วก็นำมาใส่ใน กระถางใสของเรานะครับหรือว่าแก้วใสนะครับ แสงจันทราก่อนเลยนะครับ จัดรากเข้าไปด้วยนะครับ แสงเงินแสงทองนะครับ กดเขาไปลงนิดๆนะครับ ไม่ต้องกดแรง อัญมณีแดงนะครับ ครับเสร็จเรียบร้อยครับเราลดน้ำ ให้ชุ่มอีกครั้งหนึ่งครับ อันนี้ผมไม่ต้องจุ่มน้ำนะครับเพราะว่าผม แช่กาบมะพร้าวมาทั้งคืนนะครับ ก็ถือว่าชุ่มแล้วครับ เราจะใส่เขาเข้าไว้ในถุงนะครับผมมีทริคนิดนึงนะครับ เพื่อไม่ให้เขาล้มนะครับก็จะเป็น รีไซเคิลมานะ จากที่รองแก้ว เวลาใส่ลงไปในถุงแล้วเขาจะไม่ล้มนะครับ จากนั้นก็ นำมาใส่ถุง แสงจันทรากับแสงเงินแสงทองนะครับ พยายามจัดใบไม่ให้โดนขอบพลาสติกนะครับ เดี๋ยวใบเขาจะช้ำครับ อัญมณีแดง จากนั้นเราก็ ใช้ฟอกกี้ครับ รดน้ำ เพิ่มความชื้นสัมผัส ในถุงนิดนึงครับ แล้วก็ปิดปากถุงได้ครับ เราใช้เชือกฟางมัดไว้อีกรอบหนึ่งครับเผื่อเราต้องนำไป แขวนไว้นะครับเวลาลมพัดหรือว่า เวลา สัตว์มาชน จะได้ไม่ล้มครับ โอเคเรียบร้อยครับเดี๋ยวเราก็จะไปหาที่แขวนกันครับใช้เวลาประมาณ1 เดือนนะครับ วันนี้เราจะมา แกะถุงครับที่เราอบควบแน่นไม้ของเรานะครับหลังจากผ่านไป35วันนะ 35วันเลยนะ
นานมาก
ใช่
35
ใช่ค่ะเพราะว่าเราลืมแกะค่ะ โอเค
แล้วทำไมเขาให้ความชื้นมาเยอะขนาด
ก็ข้างในเขาก็ออกมาน้ำก็ออกมาข้างนอกไม่ได้เขาก็เลยอยู่ข้างใน เวลาเราแกะนะครับเราก็จะเลือกเป็นช่วงเย็นนะครับ แล้วก็เวลาเราแกะเราต้องให้เขาค่อยๆ คุ้นชินกับอากาศข้างนอกครับเนื่องจากเขาอยู่ในถุงนี้มาประมาณ35วันแล้วเพราะฉะนั้นผมก็จะแกะโดย เปิดครึ่งหนึ่งก่อน เปิดครึ่งหนึ่งแล้วก็ทิ้งไว้อย่างนี้1คืนนะครับแล้วก็พรุ่งนี้เราก็จะมาแกะอีกรอบหนึ่งครับ นานาส่องดูได้ค่ะ
หนูเห็นเขาให้ความชื้นมาเยอะมาก
ไงนั่นนะ โอ้มีน้ำด้วย นานาดู นี่พอครบ1คืนค่ะดูสิ แล้วก็เอาออกจากถุงนะครับผม หลังจากเมื่อคืนเรา ค่อยๆเปิดปากถุงให้เพเยอออกนะครับตอนเช้าเราก็เอาออกได้นะครับ เห็นว่าใบเขาก็ยังอยู่นะครับ ใบยังอยู่แต่ว่ามีใบใบหนึ่งที่เขาโดนถุงนะครับผมจะโชว์ให้ดูนะครับ นี่ถ้าเขาโดนถุงอย่างเงี้ยเขาก็จะทำให้ใบเขาเสียนะครับใบเขาเน่านะครับวิธีการก็คือเราก็พยายามเวลาเราใส่ถุงพยายามอย่าให้เขาโดนถุงนะครับหรือไม่เราก็ค่อยๆจับเขาบ่อยๆนะครับจัดบ่อยๆจะได้ใบเขาไม่แนบกับถุงนานนะครับถ้าแนบนานเขาก็จะใบเสียอย่างนี้ครับผม
พ่อ
นิดเดียว เดี๋ยวเรามาดู รากแต่ละต้นกันครับ นี่อัญมณีแดงครับผมรากเขาก็จะเดิน แล้วก็อีกต้นหนึ่งครับ อันนี้ครับราก นี่รากเขาเดินครับ ดูแสงจันทราครับ นี่ครับรากเดินดีเลยครับ แล้วก็แสงเงินแสงทองครับ นี่ ดูรากเขาเดินครับ